ไปคุณมากูใต้คุณ
พอแล้วเขามาถ่าย
ผู้ใดมา
เขามาหลายคนรู้
ดี
บรรยากาศตอนนี้ครับ
โอ้ยอยากได้ก็มาแจ้งเอาข่อยรถมาแพงมาข่อย เอาหลายเด้อ19 บาทเมื่อหน่อยสองตัวพอพอพอ ไอ้พี่กระเจ้าเอาขวดเอาคู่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 แต่ตัวมากอ่ะ
งานเร่งด่วนครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดาบตูศรีราชา ทีมงานบ้านสวน
มาสบจังหวะพอดีเลย
เอ้ยสุดยอดเลยครับ
เทปูนปุ่น
สามเซียวสายจวด
เป็นเติบ
นี่ครับ ผู้ใดนี่ <laughs> ของแท้ครับ
จวดบ่เลิกบ่ดิ
ฮะ ว่าแล้วว่าเลิกมันวะ
เขาอยู่บ่ปิดบ่
บ่บอกคุยกันแล้ว
เอาให้พอเลยบ่
แม่นครับ
เอาให้พอเลย
ประมาณตี 4:30พุ่นแล้วมั้งแล้ว
สั่งไปหมดแล้ว
<laughs> เออเอาจวดจวดครับ
สั่งไปเรียบร้อย
มือตั้งเวทีใส่กัน
ลูกจะวัดแล้วบ่
แม่นครับ
วัดแล้วบ่
ตัวนี้วัดแล้ววันนี้วัดแล้วตอนนั้นฉีดไปอยู่ตัวนั้น
ทางนี้ผู้ใดนี่
สวัสดีครับ
พระเอกไป
แผนกปูเหล็กครับพ่อแผนกปูเหล็ก
อยู่ในคราบ
ครับ
วันนี้อยู่ในคราบ
คนงานก่อสร้างครับ
สุดยอดเลยครับนี่ของแท้ครับ
ช่วยกันครับพี่น้อง
ลงโดยช่วยกัน
สถานที่ครับ ปรับสถานที่
มันต้องถอดตัวนี้ก่อนพ่อ
อาณาจักรเพชรลำเพลินเนาะเดี๋ยวเนาะ
คอยเฮ็ดไปเทียละอันเทียละอย่างละครับตามกำลัง มื้อนี้เอาพื้นก้อนงวดนี้ ต่อไปก็จะขยับขยายไปเทียละหมองครับ ด้วยกำลัง ด้วย
ไปต่อทีมงานในพักเนาะ
แม่นครับแม่นแม่นแม่น คันบ่เฮ็ดหมองนี้มันก็ อยู่ยากหมองซ้อมหมองอยู่หมองเซา ครับ โอ้รวมแรงแข่งขันครับขอบคุณหลายๆขอบคุณกำลังใจมีแนวขีดบ่ล่ะ เอา
อีก้อยนะขีด
อาวัดจัดการเลย
พี่ก้อยขีดเราว่า
เสียวัฒนาครับผู้รับเหมา สะพาน นี่ได้เฮ็ดสร้างสะพานพี่ชลบุรีเลยนี่
เห็นบ่
นี่แหละครับท่าเรือพี่
แถวไหนแถวไหน
ชลบุรีบางทรายเด้
อันที่มันหักกันบ่
ท่าเรือพี่มองเงิน
สะพานร้อยคำ
แม่นก็บอกเป็น
ที่ไปพัทยาแม่มันหักลงแม่
โอ้ที่ มองนึงกับแถวบางม่นน่ะ หนองม่นที่ข้าม ถนนสุขุมวิท แม่นได้นี่ 3-4 เส้นคู่กันครับ
ปูนเฮียใส่รถเขาดัน
ปลาวิละปลา
ขลามบ่ได้เฮ็ดน้องไส้เฮ็ด
สิมีปลาวิชาผู้หนึ่ง
ครับ
ที่ข้ามถนนสุขุมวิทนะครับ อันนี้ก็แม่น แล้วก็ท่าเรือพี่
1 2 3อุ้ยซี่ล็อกผมตัวนั้น
นะครับ
ซี่ล็อกผมเนี่ย
สี่ล็อกหาล็อกหมดแล้ว
ล็อกผมแล้ว
เหลืออีกเทิงเบิด22 เมตรครับ
ปูนสั่งมาจะคิว
42 ครับ
20พอดอก
ก็เฮ็ดได้ซ้ำเอาตามระยะมันละ แต่ว่าเขาบวกลบคูณหารให้เขาบอกว่าลงตัวที่42 คิวมัน
เจ็ดเส้น
แม่นครับ
อันนี้ของกลางบ่เก็ตเด้
ครับบ่เป็นหยังเดี๋ยวเพิ่มเติมเอา
ขาดเหลือเพิ่มเอาเนาะ
ครับ บรรยากาศตอนนี้ครับ โอ้ยมาทาง
ร้านบ่ ร้านบ่
<laughs> นี่ครับ ป้าวัฒนาครับหรือเสียวัดป้าวัด
ละพดเปิดประกังแกงสว่างที่แตนแต่
นะครับน้องไส้คุณแม่สุภาพกับก๋วยเตี๋ยวยกสด ร้านไส้ผู้รับเหมาสะพานนี่หลานไส้ลูกผู้ซอยครับ <laughs> คุณแม่สุภาพสวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> ไปบริการครับผมครับผม เอาถือว่ากำลังสร้างกำลังแปลงครับร่วมด้วยช่วยกัน ขอบคุณพี่น้องเด้อ FC แฟนครับที่ให้กำลังใจในการสนับสนุน อันนี้ก็หัวเรือใหญ่นะครับคือผู้นี้ละมื้อนี้เจ้าของพื้นที่ผู้ดูแลนี่ของแท้เห็นตะลังไว้ๆนี่เอาร่วมด้วยช่วยกันนี่กองทัพยังนี่
กองทัพงูลอกเชือกค่ะ
กองทัพงูหลอกเสียก
หัวหน้าทีมงานกองทัพงูลอกเชือกว่าซั่น
เสียสีส้มๆน่ะโอ้หัวหน้าแก้งบ่
หัวหน้าแจ้งค่ะ
โอ้
อันบางก่อนคุดของหน้าบอกว่า อันไม่ใช่กบเฮาเป็นทีมงานงูหลอกเสียกว่าซั่นเห็นงูเฮาเขาแข็งแกร่งพวกว่าซั่นงูหลอกเสียกกับพ่อมานะ
เอาแค่งูหลอกเสียกเนาะ
เอาแค่งูหลอกเสียก
งูลูกเสียกหรืองูลอกเสียกนะครับยายกบแล้วก็สักจึกไททันพระเอกเขาเจ้า
ครับผมอยู่น้ำแม่กบเรียบร้อยแล้วครับเพชรก่อสร้างพี่น้อง
ล็อกที่สามเนาะ
แม่นครับแม่นแม่น
คณะไม้ครับพี่น้อง
โอ้ถือว่าร่วมด้วยช่วยกัน
หนึ่งล็อก
นี่เศษหนึ่งครับอีกเศษหนึ่งท่านนี่มาเหลือลูกๆทางพุ่นกำลังปฏิบัติหน้าที่ของเขาอยู่ตามจริงหลายก็นี่ครับร่วมด้วยช่วยกัน <laughs> ทางไหน เอาสู้ไหมสู้ <laughs> นั่นนะโอ้มาทางพี่ครับเอาฮะ
สั้นแล้ว
สั้นแล้วติเอาอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าอดเอาอดเอาอดเอาเดี๋ยวจะพาจวดดอกอย่าปากอดเอาอดเอาครับครับขอบคุณหลายๆนี่ไว้มาทางพี่ลูกไส้ตัวต่อเอาสวัสดีครับลูกเอาแผนกยังนี่เขาเอิ้น
ปัดหน้าดินครับผม
แผนกเคลียร์
แผนกเคลียร์
นี่ตัวต่ออนุชาครับมารวมโดยช่วยกันครับใบเตยน้องใบเตยครับนี่เอาโอ้ปวดแล้วแผนกเคลียร์แผนกเคลียร์ เคลียร์หรือปรับนี่ครับ กำลังจวดกันอยู่นี่ทางนี้รถไถครับเจ้าของรถไถสวัสดีครับ สร้างสวัสดีครับ เป็นไงเฮาโอ้ เดี๋ยวก็โอเคเนาะใกล้แล้วใกล้แล้วซอยกันก่อนซอยกันก่อน อ้าว ฮะ
โอ้จะไปเยอะเดือดก็ได้
ฮะ เอามังนี้ลงจักหน่อยก็ต่อไปเนาะให้มันพอดีกัน
อะไรว่าอะไรว่า
โอ้กะเขาท่าไว้เอาไปมา ก็ลงเตาแล้ว ครับ นี่ครับบรรยากาศตอนนี้อยู่บริเวณนะครับเทพื้นใหม่ นะครับบ้านพักของทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินครับ ร่วมด้วยช่วยกันครับ โอ้
โอ้
โอ้ได้พอดีนะครับเซียวดาบตู่ศิลาชา มาเยี่ยมมายามถามเขาได้มาเฮ็ดงานนำมาย่ำใด
เทปูนเทปูน
เสียทุน มาย่ำใดได้มาเฮ็ดนำตลอดนี่ไหม
จังหวะพอดีครับ
จัก
แน่นอนอีหลี บ่ได้นัดหมายกันเด้
เฮ็ดชูยางครับเฮ็ดชูยาง
คือยังหักกัน
นี่ฮักแพงครับ
มาด้วยใจ
<laughs> มาด้วยใจนะ
มาด้วยใจ
ของแท้
มันซบยังไงมันซบได้จังหวะ
ครับ
มาเดี๋ยวไม่ได้นัดหมาย
<laughs> ขึ้นพ่อตั้งแต่ย่ำสาวน้อยเปิดปิดฤดูกาลเนาะ เพิ่นมาพากันจัดเก้าอี้จัด safe zone ช่วยกันนี่
ตากแดดมั่งๆ
<laughs> ฮักแพงกันครับ
เปื้อนไปแล้วนี่
เอ้าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าเอวอ่อนอย่าเฝ้าเอวอ่อนอย่าเฝ้าเอวแข็ง สู้ <laughs> โอ้ยเป็นผู้บริหารมันต้องสู้เด้ ถอยบ่ได้เด้
ต่อไปเลยดิ
ผู้บริหารอ่อนแอบ่ได้ ยังว่า เข้มแข็ง
ผู้บริหารนี่อ่อนแอบ่ได้เด้ คณะหยังนี่คณะหยังคณะก่อสร้างก่อสร้าง
<laughs> ห้ามอ่อนแอเข้มแข็ง
สิน้ำก่อนมาหยัง
<laughs> เอาพี่น้องครับ โอ้ผ่อนคลายไปพี่น้องครับ
มันก็เห็นหลายคนมวนตัว
ครับ
หัวมวนกันมวนมวนเมีย
เอาบ่มีอะไรได้อยู่กับเมียกบก่อนว่าเพิ่นมือได้ครับ
ผมเมีย
แม่แม่แม่ไปได้ลูก
เทพคุณเราจะบอกนิทานสู่ฟัง
<laughs>
หัวแตกบึ้มแล้ววะเนี่ย
แม่นวะ
นิทานกล่อมหลายเรื่อง
จวดเลยครับจวดเลยนี่คักก็ตลกเด้นี่ <laughs> ดับดู
หัวตัวบ่เนี่ย
ตั้งตัวปัญหานี้รถน้อยลงกินมีลูก
ขนาดตำรวจก็ยังไม่เห็นซอยเฮาเนาะเบิ่งนี่ไหม
โอ้ ท่านโลกมาคักเลย ท่านหนาว
ขนาดตำรวจยังมาซอยเฮาเด้นี่
ท่านหนาวมาคักเลย
ทหารก็มีนั่นทหารหมวกแดงๆนั่น
ทิดกบ อันนั้นทิดกบ
<laughs> อันนั้นทหารอันนี้ตำรวจ
คักเลย
เอารวมด้วยช่วยกันครับ เหลือแต่สิเอิ้นนายกแล้วมาซอยอ่ะ
เหลือหน่อยนึงก็พอดีละ
เอาพี่น้องครับ เอาเว้านัวหัวม่วนกันไป หลายๆบรรยากาศครับมื้อนี้ ถือว่าผ่อนคลาย นี่หลานชายลูกซอยลูกชายผู้ซอยครับ มาซอยกัน เอาพี่น้องครับถือว่ามาพ้อกันในคลิปนี้อีกคลิปหนึ่งครับขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อนี่คือการเตรียมความพร้อมในการเทพื้น นะครับเตรียมสถานที่ไว้รองรับในการติดตั้งเวทีในการซ้อมหรือหมองอยู่หมองเศร้าของลูกหลานทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินครับจังไดพี่น้องก็อย่าลืมในวันที่ 8 มกราคม 2565 นี้ครับ สำหรับไลฟ์สดกลุ่มปิด EP 7ขอบคุณพี่น้องนะครับที่สนับสนุนบัตรกันเข้ามาพี่น้องก็จะได้พบพ้อกับศิลปินนะครับมากหน้าหลายตา ในทีมงานบ่ว่าสิเป็นนะครับ ศิลปินหน้าเก่าหน้าใหม่แล้วก็พร้อมกับ นะครับคุณพ่อศักดิ์สยามเพชรชมพู่ครับมาร่วมสร้างสีสันบนเวทีของทีมงานลูกหลานหมอลำเพชรลำเพลินครับ เอาขอบคุณอีกครั้งหนึ่งจากใจจริงครับ สำหรับคลิปนี้ผู้ใหญ่บ้านสายจวดเพชรลำเพลิน Official กะคงเสียวสำนีครับคลิปหน้าจังว่ากันครับขอบคุณครับสวัสดีครับ